สวัสดีครับ พบกับช่องกุฏิ GTT MathTutor เตอร์เตอร์อีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็น EP 3นะครูก็ยังสอนPre-Test วิชาคณิตเข้าสอบเข้าม.1 โรงเรียนศึกษานารีห้อง SMTE ปี 2568 นะครับ มาถึงข้อ 5 แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ข้อ 5 เนี่ย เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คือ เปลี่ยนเงินเปลี่ยนสกุลเงินนะครับข้อนี้ เรามาดูโจทย์ก่อน แคนนี่เดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนประเทศญี่ปุ่นสกุลเงินก็เป็นเงินเยนนะเห็น เพราะว่าอะไรเงินที่ไม่ร้อนนั่นเองก็เลยเย็นใช่ไหมครับ โอเค โดย นำแคนนี่เนี่ยนำเงินบาทไปแลกเงินเยนได้ 100,000 เยน พอเอาเงินบาทไทยอ่ะเหมือนมันคนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะเราประเทศเราคนไทยจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะ เราก็ต้องเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินเยนของประเทศเขาก่อนแล้วก็ไปใช้ในประเทศเขาถูกไหม เด็กครูตีต้องมีการอธิบายเพราะเด็กบางคนไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศก็งงๆใช่ไหม ทีนี้พอแลกได้100,000 เยนก็เอาไปใช้ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายดังนี้ มีค่าที่พัก 20,000 เยน ค่าขนส่ง ค่าเข้าสวนสนุกค่าอาหารซื้อของฝากอีก เสร็จแล้วก็บอก แคนนี่ก็นำเงินเยนที่เหลือเนี่ย กลับประเทศไทย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาเงินที่เหลือก่อนถูกปะ เงินที่เหลือจากใช้จ่ายที่ประเทศญี่ปุ่น เด็กๆก็ไป เอาค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปบวกกันให้หมดนะ ก็ไปคิดเองนะครับ ก็จะได้ 53,500 เยนนั่นเองที่ใช้ไป เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เอา 100,000มาลบอะ เนี่ยเอาเงิน 100,000 เยนมาลบนะครับ ก็จะได้ 46,500 เยนนั่นเอง อันนี้คือเงินเยนที่เหลือจากใช้ประเทศญี่ปุ่นแล้ว เราต้องนำไปแลกเปลี่ยนกลับเป็นเงินบาทไง เอาไปแลกเป็น เงินบาท เพื่อกลับมาใช้เงินบาทในประเทศไทยโอเคไหม ทีนี้เขาก็บอกมาแล้วว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยคือ100 เยนเท่ากับ 21.80 บาทนะ เราก็เทียบบัญญัติยางไปเลย เขาถามว่าแคนนี่จะเหลือเงินเข้าประเทศไทยกี่บาท เหลือกลับประเทศไทยกี่บาท เราก็เทียบบัญญัติยางไปว่า100 เยนเท่ากับ 21.80 บาท แล้วแคนนี่เนี่ยเหลือเงินอยู่ 46,500 เยนเนี่ยจะเท่ากับกี่บาท แลกเป็นเงินไทยได้กี่บาท ก็เอา 46500 คูณอะไร 21.80 ส่วนด้วย 100 นั่นเอง เด็กๆง่ายๆเนาะ 0 2 ตัวตัด 0 2 ตัวเนาะ แล้วเด็กๆก็ 465 ไปคูณ 21.8 จำนวนนับคูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ต้องได้ 1 ตำแหน่ง เพราะนั้นก็เอา 465 ไปคูณ 218 นะครับ ก็จะได้ 101370 นั่นเอง แล้วก็เราก็ใส่ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็คือตรงนี้ ก็เลยตอบ 10137 บาท ก็ตอบข้อ 2 นะครับ จริงๆเด็กๆครูมีทริคสอนแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปคูณเลขหมดก็ได้นะ เด็กๆดูนะ เพราะอะไร หลักหน่วยของช้อยเนี่ย ไม่ซ้ำกันเลยมีซ้ำก็แค่ 5 นั่นแหละ ถ้าสมมติเราคิดหลักหน่วยได้ 5 ก็อาจจะต้องเสียเวลาคิดต่อ แต่เด็กๆดูนี่ 8 5 40 8 6 48 48 บวก 4 ได้ 52 ใส่ 2 ทด 5 แล้ว 1 อ่ะ 1 ไปคูณ 5 ก็ได้ 5 ใช่ไหม คูณ 6 ก็ได้ 6 เด็กๆเห็นไหมว่า พอมันบวกกันน่ะ มันลงท้ายด้วย 70 เนี่ย 2 บวก 5 ได้ 7 0 ชักลงมา แล้วมันต้องใส่ 1 ตำแหน่ง มันก็ต้องหลักหน่วยลงท้ายด้วย 7 มีอยู่ข้อเดียวตอบข้อ 2 ได้เลย นี่ครูตีสอนทริคเพราะว่าเวลาไปสอบแข่งขันเข้าม.1 เราต้องแข่งกับเวลาถูกไหม เพราะฉะนั้นมีทริคลัดอะไรครูตีก็จะสอนลูกศิษย์ครู ลูกศิษย์ครูก็สอบติดทุกคนครับ นี่ไม่ได้คุยนะ แค่จะบอก ไม่ว่าจะสอบติดเข้าศึกษานารี ห้องปกติห้องพิเศษสวนกุหลาบทน สวนกุหลาบครูมีทุกโรงเรียนครับ โอเค จบแล้วนะครับ ต่อไปข้อ 6 ข้อ 6เนี่ยเสียเวลา ก็มีการกำหนดตัวแปรอีกแล้ว เด็กๆมา เขาบอกว่าครูแอมมี่เปิดฟาร์มหมูโดยมีหมูจำนวนหนึ่ง เราไม่รู้ว่ามีหมูกี่ตัวใช่ไหม <coughs> ก็กำหนดไปก่อนเลยว่า ให้มีหมู x ตัว basic ต้องเป็นตัวแปร x อ่ะ จากนั้นเกิดโรคอหิวาสุกรระบาดในฟาร์มหมูทำให้หมูตายไป4ส่วน15ของจำนวนหมูทั้งหมดอ่ะเด็กๆฟังครูนะ หมูตายไป4ส่วน15หมูตายไป4ส่วนจาก15ส่วนแสดงว่าเหลือหมูเท่าไหร่ เหลือหมูกี่ส่วน เหลือหมูที่ยังไม่ตายกี่ส่วนก็คือเอา15ลบ4ถูกป่ะ ก็คือ11ส่วน11ส่วนจากทั้งหมด15ส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเหลือหมูที่ยังไม่ตายก็คือ11ส่วน15ของหมูทั้งหมด หมูทั้งหมดก็คือ x ตัวไง โอเค ต่อไปครูเอมมี่ขายหมูให้ฟาร์มก่อกี่ ขายให้ฟาร์มก่อกี่ เท่ากับ9ส่วน44ของคือคูณกับอะไร คูณกับจำนวนหมูที่เหลือ เด็กๆหมูที่เหลือคืออะไร หมูที่เหลือก็นี่ไง11ส่วน15 x เนี่ยแหละ หมูที่เหลือจากตายจากโรคอหิวาเนี่ยแหละ11ส่วน15 x เราก็ตัดเลขนะครับ11 4 44เอาแม่3ทอน3 3 9 3 5 15เพราะฉะนั้น3คูณ x ได้ 3x 4คูณ5ได้20ก็คือ ขายให้ฟาร์มก่อกี่3ส่วน20 x ตัว ต่อครับ และครูเอมี่ขายหมูให้ฟาร์มแพรรี่ ขายเก่งนะ ขายให้ฟาร์มแพรรี่ เท่ากับ3ส่วน7ของก็คือคูณกับอะไร จำนวนหมูที่เหลือจากการขายให้ฟาร์มก่อกี่ เด็กๆหมูที่เหลือ จากขายให้ฟาร์มก่อกี่ ต้องมาหาก่อน ตอนแรกอ่ะ หมูมันมีเหลือ ตายจากโรคอหิวาคือ11ส่วน15 x ตัวใช่ไหม แล้วพอมันขายให้ฟาร์มก่อกี่ไปเท่านี้ตัว เราก็ต้องเอามาลบออก ถูกไหมมันถึงจะเป็นหมูที่เหลือ จากขายให้ฟาร์มโกกีเข้าใจใช่ไหม ทีนี้คอรนอของ15กับ20เป็น60นะเด็กๆบางคนลืมไปแล้วหาคอรนอยังไง5 3 15 5 4 20ไม่มีตัวหารต่อแล้วจับคูณเป็นรูปตัว L นะเด็กๆก็เป็น4 3 12 12 5เป็น60นั่นเอง 15คูณอะไรได้60 15คูณ4 4ไปคูณ 11x ก็ได้ 44x ลบกับ20คูณอะไรได้60คูณ3 3ไปคูณ 3x ก็ได้ 9x 44x ลบ 9x ส่วน 60ก็จะได้44ลบ9จะได้ 35x ส่วน60ทีนี้เอา5ทอนได้เป็น5 7 3 5 52เป็น60โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้หมูที่เหลือจากขายให้ฟาร์มกอกี่ก็มาแทนตรงนี้7ส่วน 12x ตัดเลขอีกครับ7ตัด7ได้1หายไปเลย3 1 3 3 4 12ก็เลยได้1คูณ1ได้1ส่วน 4x ตัวนั่นเอง ต่อไป ถ้าครูแอมมี่นำหมูไปฝากไว้ฟาร์มบุญมีอีก เท่ากับ3ส่วน10ของคือคูณกับอะไร จำนวนหมูที่เหลือ โอเค จำนวนหมูที่เหลือ เด็กๆจำนวนหมูที่เหลือคืออะไร ก็ต้อง จำนวนหมูที่เหลือจากให้ฟาร์ม แพรรี่ถูกปะ เพราะฉะนั้น จำนวนหมูที่เหลือจากขายให้ฟาร์มก่อกี่คือ7ส่วน 12x ต้องเป็นตัวตั้ง แล้วลบกับจำนวนหมูที่ขายให้กับฟาร์มแพรรี่ เด็กบางคนไม่ชอบอะไรซับซ้อนนะครับก็จะเริ่มงงละ เด็กๆคอรนอคือ12เนาะ4กับ12ก็12ไปเลย 7x อยู่เหมือนเดิมลบกับอะไร4คูณอะไรได้12คูณ3 3ไปคูณ 1x ก็ได้ 3x 7x ลบ 3x ได้ 4x ส่วน12เอา4ทอนได้1ส่วน 3x ตัวนั่นเอง ก็แทนตรงนี้1ส่วน 3x 3ตัด3ก็เลยได้1ส่วน 10x ตัวนั่นเอง ที่ฝากให้ฟาร์มบุญมี ยังไม่จบอีกนักเรียนมาดู สุดท้าย เขาถามว่าฟาร์มแอมมี่จะเหลือจำนวนหมูเป็นเศษส่วนเท่ากับเท่าใดของจำนวนหมูทั้งหมด หมูที่เหลือตอนจบแล้ว เหลือหมูทั้งหมด เท่ากับ เด็กๆก็ต้องเอาหมูที่เหลือจากขายให้ฟาร์มแพรรี่คือ1ส่วน3 x ตัวเนี่ย ลบกับ จำนวนหมูที่ไปฝากหมูเอ้ย <laughs> จำนวนหมูที่ไปฝากฟาร์มบุญมีก็คือ1ส่วน10 x ก็จะเป็นคำตอบแล้วเด็กๆคอรนอของ3กับ10คือ30เนาะคูณไขว้10คูณ x เป็น 10x ลบกับ3คูณ x เป็น 3x 10x ลบ 3x ได้ 7x ส่วน30เพราะฉะนั้นหมูที่เหลือตอนจบเลยเนี่ยก็คือ7ส่วน30ของหมูทั้งหมดก็คือ x เนี่ยก็ตอบ7ส่วน30ก็คือข้อ1โอเคนะครับจบแล้วครับดูวุ่นวายไหม แต่จริงๆวิชาคณิตสอนให้เรารอบคอบทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะ นี่คือข้อดีของเขานะครับ เพราะอีกหน่อยถ้า เด็กๆไปทำงานก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบเนาะ โอเค บ๊ายบายวันนี้ครูก็สอน2ข้อนะครับ ผู้ปกครองที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับนี่เลยนะครับเบอร์ อยู่ใต้รูปครูเลยนะครับตรงนี้ โอเค บ๊ายบายนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับโอเคเป็นกำลังใจให้ครูด้วยบ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ